ผมไปเกาหลีใต้ครั้งแรกปี 2008 ตอนนั้น ยังเป็นนักเรียนปริญญาเอกที่เยอรมนีแต่ต้องไปนำเสนองานวิจัยที่ทำอยู่ในขณะนั้น หลังจากเวลาผ่านไป 16 ปีเกาหลีใต้เปลี่ยนไปเยอะมากทันสมัยสมกับเป็นเมืองนวัตกรรมแห่งใหม่ของโลกมีอะไรน่าติดตามมากดูการออกแบบรถคันนี้ที่เป็นยี่ห้อหลักของคนเกาหลีใต้ นี่คือห้องจำลองของรถไร้คนขับเป็นต้นแบบรถในอนาคต ที่บริษัทฮุนไดจำลองภายในตัวรถขนาดจริงที่ผมได้ลองนั่งอยู่ด้านหลังบอกได้คำเดียวว่าว้าวมาก หลังจากนั้นเราได้มีโอกาสไปล่องเรือบนแม่น้ำฮันที่สวยงามมาก สองฝั่งบ่งบอกถึงความเจริญของประเทศเกาหลีใต้ที่พลิกตัวเองจากประเทศยากจน จนเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้จากการพัฒนาด้านการศึกษาหลังสงครามเกาหลีครับ ความเจริญของเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มีจุดเริ่มมาจากการทำงานหนัก และการมีวินัยของคนในประเทศเกาหลีใต้ที่ต้องการให้ประเทศหลุดพ้นจากความยากจนเราต้องสู้เท่านั้นถึงจะมีโอกาสไปถึงจุดนั้น